โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆวัยรุ่นฮาวูชาว FiveM ทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ยกลับมาพบกับพี่ปีเตอร์ซอเยอร์กันเหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับน้องๆ พี่ปีเตอร์ก็มีเซิร์ฟ FiveM แนวยิงแหลกแหวกนรกโคตรมันโคตรอันตรายมาแนะนำเพื่อนๆกันฮะ กับประเทศ The Underground เมืองแนวยิงแหลก PVP หากคุณเบื่อเมืองที่มีหน่วยงานแบบเดิมๆการเล่นแบบเดิมๆมาที่นี่ได้เลย และเมืองนี้นะครับเข้าง่ายด้วยนะ แค่กด whitelist เบาๆก็เข้าได้แล้วฮะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนและตอนนี้เนี่ยพี่ปีเตอร์ก็เข้ามาอยู่ในเมือง The Underground แล้วนะครับผมก่อนที่จะเข้าเมืองเนี่ยต้องมาแต่งตัวกันก่อนฮะซึ่งพี่ปีเตอร์นะครับก็จะ guideline ให้ว่าการแต่งตัวเมืองนี้เนี่ยจะไม่เหมือนเมืองแบบ roleplay ทั่วๆไปเพราะที่นี่เนี่ยนะครับผมจะต้องแต่งตัวตาม role ต่างๆ ที่เพื่อนๆเนี่ยอยากจะมาเข้าสังกัดนั่นเองฮะซึ่งเมืองนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีสังกัดทั้งหมด สี่ สังกัดนะครับทั้งแก๊งสเตอร์แนวนักเลงจะแต่งตัว street แต่งตัวแนวแก๊งสเตอร์หรือว่าแบบจะแต่งตัวแนวแก๊งอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับสังกัดต่อไปครับผมก็คือ soldier ทหารนั่นเอง แต่งตัวแนวทหารออกลาดตระเวน หรือว่าจะแต่งตัวแนวตำรวจก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลย หรือว่าแบบจะแต่งยังไงก็ได้ครับให้มันออกแนวทหารตำรวจอะแต่งได้หมด ต่อไปครับผมจะเป็น role ก่อการร้ายนะครับผมก็จะแต่งตัวเป็นแนวโจรผู้ก่อการร้ายเท่านั้น คือจะแต่งตัวยังไงก็ได้ครับ ขอให้เหมือนโจรที่สุดอะแต่สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือผ้าไอ้โม่งครับผมอันนี้ต้องมีทุกคนนะครับ และต่อไปเป็นสังกัดสุดท้ายของพี่ปีเตอร์เองนะครับหรูที่สุดในบรรดา role ต่างๆแล้วนะครับก็คือ role homeless หรือว่า role ไร้บ้านนั่นเองครับมันดีกว่ากันตรงไหนวะ คือแต่งตัวยังไงก็ได้จะหน้า สามองค์สามเอ็ดอะไรก็ว่าไปจะแต่งตัวหล่อรวยเท่าแขนอะไรก็จัดไปเลยครับผมไม่มี limit นะครับสำหรับ homeless และพอเพื่อนๆทุกคนได้ role เรียบร้อยแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมก็มาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้ได้เลย เพื่อทำการเข้า role ตามสังกัดได้เลยครับแต่แนะนำนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมี role ในใจก่อนนะ มันจะได้แต่งตัวถูกครับอ่าคุณผู้ชมครับผมตอนนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ในเมืองแบบจริง ๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับก็เปิดกระเป๋าดูกันหน่อยครับทุกคนเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่โต๊ะ craft แล้วก็ดูของต่างๆที่โต๊ะ craft ได้เลยครับหรือว่าถ้าใครสุ่มของแล้วมันมีของมากพอเนี่ยก็สามารถมาขึ้นปืน craft ติดตัวกันได้เลยครับทุกคนและบอกเลยนะครับว่าเสียงปืนในประเทศนี้เนี่ยโคตรลั่นครับทุกคนลองไปดูได้ ขนาดปืนก๊อกปกติเนี่ยเสียงยังลั่นเลยครับ สวย
โห
และตอนนี้นะครับผมเพื่อนๆทุกคนก็คงจะพร้อมลุยพร้อมลั่นกันแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวพี่ปีเตอร์เนี่ยพาไปลุยกันเลยครับเริ่มจากกิจกรรมสุดมันในประเทศนี้เลยนะครับผมทั้ง war นับ kill
โรงพยาบาล
กิจกรรมยึดจุดต่างๆ โอ้โห บอกได้เลยครับ มันทุกกิจกรรมจริงๆ และเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับกิจกรรมในประเทศแต่ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวพี่ปีเตอร์พาไปทัวร์กันต่อครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่ปีเตอร์เนี่ยขอพาไปดู location ต่างๆในเมืองกันหน่อยนะครับผมมีทั้งจุดคนไร้บ้านก็จะอยู่บนเขาตามนี้เลยฮะพร้อมจุดทำงานดำตรงนี้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นจุดของ role ทหารครับนี่ฐานที่มั่นของเขาเป็นประมาณนี้เลยครับพร้อมจุดทำงานดำตรงนี้และต่อไปนะครับกับกลุ่มแก๊งก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่บอกเลยว่าอยู่หรูที่สุดแล้วนะครับในบรรดา role นะพร้อมจุดทำงานดำของเขาตรงนี้เลยครับและอันสุดท้ายครับผมมีอาณาเขตที่ใหญ่ที่สุดครับถึงไม่หรูแต่แม่งครองทั้งเมืองบนเลยนะครับก็คือกลุ่มของก่อการร้ายนั่นเองมาเวแบบยึดเมืองเลยนะครับทุกคนพร้อมจุดทำงานดำตรงนี้เลยครับซึ่งในส่วนของงานดำเนี่ยนะครับแต่ละ role เนี่ยนะครับมันจะมีที่ทำงานดำของตัวเองซึ่งก็จะได้ของเอาไว้ craft ครับซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากขึ้นของ craft อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมาแอบจกงานดำของ role ต่างๆทั้งสี่ role ในประเทศนี้ครับทุกคนและมันก็จะมีโอกาสสุ่มด้วยนะครับว่าจะเก็บได้หนึ่งหรือจะเก็บได้ศูนย์เห็นไหม map ต่างๆที่เพื่อนๆได้ดูไปเนี่ยนะครับผมอาจจะเห็นว่า map มันอาจจะดูแปลกๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าทางประเทศเนี่ยเขาทำ map เองเลยนะครับโคตรอินดี้เออลืมบอกไปสำหรับใครที่ขี้เกียจขับรถนะครับผมประเทศนี้เนี่ยมีระบบ autopilot ให้ขับด้วยนะครับเผื่อใครอยากมาลองและในส่วนงานขาวที่นี่นะครับก็มีเยอะมากๆฟาร์มไม่ยากเลยนะครับผมเพราะมีระบบฟาร์มแบบ auto ให้ด้วยครับหรือใครอยากจะมาทำงานดำเหมือนเมือง roleplay ทั่วๆไปก็ได้นะครับจะมีทั้งจกปูนหรือว่าจกสายไฟเล่นได้แบบไม่มีตอรอเลยครับแต่ถ้าเจอ role อื่นเข้ามาเช็คเนี่ยก็ระวังโดนกระทืบนะครับผมหรือว่าใครที่แบบโอ้โหพี่งอมแล้วว่าขี้เกียจบวกว่ะขี้เกียจบูแล้วว่ะก็มีจุด support ครับก็คือจุด เอ เอฟ เค ให้บรรยากาศแบบอยู่ในสงครามครับแต่ปลอดภัยไหมไม่รู้นะครับมาลองกันดูและจุดฟาร์มซอมบี้ก็มีนะครับผมซึ่งซอมบี้เนี่ยนะครับเขาเอาไว้ฟาร์ม craft พวกยาปั๊มกับยาชุบครับอันนี้สำคัญมากและถ้าใครแบบมาออกเวมุงมิ้งหน่อยนะครับผมก็สามารถมาที่จุดเลี้ยงสัตว์ได้ครับอยู่ตรงทะเลตรงนี้เลยหรือว่าใครที่มีของเยอะและอยาก trade ของกับคนในประเทศนะครับก็สามารถนำไป trade ได้เลยเป็นระบบ trade กับผู้เล่นครับรวมถึงระบบการขายของกับ เอ็น พี ซี เนี่ยก็มีด้วยเช่นกันนะครับนำมาขายกับ เอ็น พี ซี ได้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนน่าเล่นไหมประเทศนี้มาลองเปิดประสบการณ์กันได้เลยที่ The Underground Project ลิงก์ข้อมูลต่างๆพี่ปีเตอร์ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วนะครับมาร่วมเล่นสนุกกันได้เลย